เพียงรู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมา มันบอกว่าถึกเป็นหยังเคยต้องมานั่งเสียน้ำตา เจ็บที่สุดเมื่อหากันอยู่ดีๆก็บอกลา
คือเสียดายเวลาเสียดายเวลา
แล้วเจ้าก็จากไปทิ้งใครเอาไว้เพียงน้ำตา
3 2 1สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมา reaction เพลงนะครับนะต่อจากเพลงที่คุณหนึ่ง reaction ไปแล้วนะครับเพลง2เพลงก่อนหน้านั้นนะฮะดังเพลงของเมดอาร์สชาในเรื่อง ในรักนะครับแล้วก็เฮ็ดนาเดอร์ปะไดเฮ็ดนมนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะฮะเพลงนี้ชอบมากจริงๆนะครับ ดังใน TikTok ด้วยนะครับวันนี้คุณหนึ่งก็จะมา reaction เพลงนะครับเพลงเพื่อนบ้านเราอีกแล้วนะครับเพลงนี้นะครับซึ่งปล่อยเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมนี่เองนะครับนะก็ 8 วันที่ผ่านมา8วัน 9 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ชื่อว่าเพลงในช่องของโสภณานะครับเพลงแรปเปอร์นักร้องชื่อดังในเพลงเพื่อนบ้านของเรานะครับวันนี้เป็นเพลงล่าสุดเลยแล้วกันนะเพลง เพียงรู้สึกเสียดายนะฮะเพลงรู้สึกเสียดายนะครับ หรือว่าเสียดายอะไรเสียดายแฟนเสียดายอะไรหรือเปล่า ยังไม่ดูเลยเนี่ยเปิดเข้ามาดูเพราะคนหนึ่งก็ ติดตามอยู่นะครับอ่ะไม่เสียเวลาเราไปลองฟังดูเลยแล้วกันนะเพลงของ โสภณานะครับในช่องนี้นะครับ รู้สึก เพียงรู้สึกเสียดายนะครับ ถ้าพร้อมเราไปฟังกันเลยนะฮะกับเพลงนี้ เพลงรู้สึกเสียดายนะครับผมว่าน่าจะ MV จะน่าจะแบบ แนวแบบ เรื่องความรักแบบ อกหักหรือเปล่า ไปดูครับพร้อมไปฟังเพลงนี้เลยนะครับพร้อมไป เพลง รู้สึกเสียดายนะครับ เพลงนี้ Nutdao ร้องนะครับ Nutdao แล้วก็ GX2 Nutdao เสียงดีอยู่แล้วนะ
เพียงแต่สงสัย เป็นหยังจึงยอมไม่ทำหายข้อยบ่เคยอยู่ในสายตาเจ้าบ่เคยจะเห็นคุณค่า
โอ้ยน่ารักมากอ่ะ เฮ้ยนางเอกน่ารักมาก
เพียงคนนอกสายตาก็เท่านั้น อาจเป็นเพราะว่าฮัก เลยเจ็บซ้ำๆอยู่แบบนี้ถึงทำให้ข้อยก็ยอมอีกเท่าใดถึงจะพอให้ข้อยรอคอยเจ้าต่อไปอีกเท่าใด
ช่วงที่หวาน
เจ้าต้องการจะบอกลาข้อยต้องการจะรักษา
โอ้โห Nutdao แต่งตัวสวยมากน่ารักมาก
เฮ็ดทุกวิธีทางก็บ่อาจเปลี่ยนใจเจ้าคืนมา ให้กลับมาหากัน พยายามเคยให้ทุกอย่างเพื่อลืมเจ้า หนีไปไกลเท่าใดก็เจอแต่ภาพเก่า
อืม
เมื่อใดจะลบเสียที่ความทรงจำที่มีอยู่แบบนี้ มันทรมา
โอ้ย น่ารัก
นเพียงรู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมามันบอกว่าถึกเป็นหยังเคยต้องมานั่งเสียน้ำตา เจ็บที่สุดเมื่อหากันอยู่ดีๆก็บอกลาแล้วเจ้าก็จากไปทิ้งใครเอาไว้เพียงน้ำตา
คือเสียดายเวลาเสียดายเวลา อืมจากไปเพราะ
ภาพในวันนั้นมันยังจำจนวันนี้เวลาบ่สวยให้ลบไปเลือนเจ้าไปเลยจากที่ผ่านมานานนานเท่าใดความทรงจำยังฝังใจจะต้องใช้เวลาอีกเท่าใด
อืม ช่วง มีความรักก็มีความสุขอย่างนี้แหละ
ใครจะลืม
อืมดูเศร้ามากเลยอ่ะ ขนาดแฟนเฝ้าไว้เนี่ยเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ย เฮ้ยน่ารักอ่ะช่วงมีความสุขนะเนี่ย ตรงกับชีวิตคู่หลายคนด้วยนะทุกคน อืม
เพียงหนึ่งนาทีมันคงจะดีถ้าหากยังมีเจ้าขอเพียงเท่านี้เพียงอยากกอดลาก่อนจบคำว่าเฮาก่อนเจ้าจะกลายเป็นของเขาก่อนมันจะจบคำว่าเฮา
นี่ G GX2
โอ้ พอเข้าใจคอยหับได้ให้เจ้าเจอคนที่ดียังหายใจยังยิ้มได้แต่ความสุขมันบ่มีเจ้าไม่เข้าทุกทางที่คอยไว้ข้างทางสิ่งที่ฝันต้องกลายเป็นความลั
อืม
บ เสียดายเวลาที่ผ่านมามันบอกว่าถึกเป็นหยังคอยต้องมานั่งเสียน้ำตามันเจ็บที่สุดเมื่อหักกันอยู่ดีๆก็บอกลาแล้วเจ้าก็จากไปและทิ้งไม่ไว้เพียงน้ำตา
โอ้ยมีคนดูแลให้อีก ทำไมผู้ชายคนนี้ มีเสน่ห์มากเลยอ่ะ
ภาพในวันนั้นมันยังจำจนวันนี้เวลาบ่สวยให้ลบให้เลือนจบไปเลยจากที่
อื
ผ่านมันนานๆเท่าใดความทรงจำยังฝังใจจะต้องใช้เวลาอีกเท่าใด
ม
จะลืมให้เจ้ากับเขาได้หากันดนดนส่วนก้อยคนนี้มันบ่มีตัวตน
โอ้ยซึ้งอ่ะซึ้งมาก
บ่ได้อยู่ในสายตาจะบ่คิดจะตามหา
โอ้โห
แล้ว
ต่อหน้าต่อตา
มันคงจะดีถ้าก้อยนั้นหายไปให้เจ้ากับเขาได้หากันสมเจ้าบ่เข้าไปรบกวนถ้าเจ้ามีคนที่คู่ควรจะบ่วุ่นวายจะบ่เฮ็ดให้ลำบากใจ
โอ้ ย เดี๋ยวก่อน อะไรนะ
เพียง สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมา มันบอกว่าถือเป็นหยังเคยต้องมานั่งเสียน้ำตา
โอ้ยทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
เจ็บที่สุดเมื่อหากันอยู่ดีๆก็บอกลาแล้วเธอก็จากไปทิ้งใครเอาไว้เพียงน้ำตา ภาพในวันนั้นมันยิ่งจำถึงวันนี้เวลาบ่สวยให้ลบไปเลือนเจ้าไปเลยจากที
รักกันอยู่ดีๆบอกลาซะงั้น โอ้ย
ผ่านมาเนิ่นนานเท่าใดความทรงจำยังฝังใจจะต้องใช้เวลาอีกเท่าใด
โอ้โหผลักขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครจะลื
ผู้หญิงเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
กูจะลืม
นี่แหละทุกคนดู ช่วงมีความรักก็อย่างนี้แหละ เพื่อนบ้าน สาวๆเพื่อนบ้านเราน่ารักมากเลยนะ โอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ดูต่อไปด้วยนะฮะโอ้โห ไม่รู้ เป็นยังไงนะครับโอ้โหเพลงนี้ ตรงกับชีวิตความรักคู่รักหลายๆคนนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะความรักอะนะครับอย่างผู้หญิงเนี่ยร้องเพลงนี้บอกว่า เรารักกันเนี่ยใน MV อะความสุขมีความสุขมากเลยตอนนั้นมีความรักนะแต่รักดีๆอะเธอบอกลา ปล่อยให้ฉัน เสียความรู้สึกแล้วร้องไห้ไปแบบหน้าตาเฉย นะครับนะซึ่งเนี่ยความรักมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะโดยเฉพาะผู้ชายนะผู้ชายเนี่ย มันไม่เสียหายเนาะผู้หญิงเสียหายนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยอย่างที่เหมือนความรักนะความรักอย่างที่คุณหนึ่งบอกทุกครั้งว่าความรักเนี่ยผู้ชาย เริ่มจาก100นะครับผู้หญิงเริ่มจาก0เพราะผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ไว้วางใจผู้ชายแล้วเริ่มจาก0อยู่แล้ว แต่คะแนนจะถึง100เพราะอะไรเพราะว่ารักผู้ชายคนนั้นไปละ เมื่อผู้ชายมาจีบผู้ชายทุ่ม100ครับแต่หลังมา เขาเรียกว่าจาก100มันจะลด ลงไปเรื่อยเหลือ80 70 50เหลือผลสุดท้ายเกิดการทะเลาะกันก็เหลือ0สุดท้ายก็ ทิ้งไปแล้วก็อ้างว่าไม่เข้าใจกัน เลิกกัน นะไม่เหมือนคนที่ คู่อื่นเลยหรือผู้หญิงคนที่เข้ามาใหม่เขาทำไม ไม่ดีกับเราอย่างนี้นะครับคือการที่ความรักมาเข้า ในชีวิตตัวเราเนี่ยใหม่ๆมันเป็นอะไรที่มีความสุขอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็รู้สึกคำว่า ชินและเบื่อหรือทำตัวเฉยๆนะครับไม่เหมือน จีบใหม่ๆนะซึ่งเหมือนความรักตรงนี้แหละความรัก รักกันในนอนตักกันจูจีกันน่ารักกันมากพอท้ายเธอเจอคนใหม่แล้วก็ บอกลา ทิ้งแต่รอยน้ำตา โอ้โห สุดยอดมากเพลงนี้นะครับชอบมากเลยนะครับเพลงเพื่อนบ้านเรานะได้ดีทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็สร้างผลงานเพลงได้อย่างดีมากๆนะครับคุณเองก็ มา reaction ตอนนี้เพลงเพื่อนบ้านเราดังมากเลยนะครับเพลงไทยก็แรปเปอร์ไทยก็ดัง เช่นกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ เริ่มจะมา reaction ละนะครับ ตามคำขอนะครับ ก็มา 3 เพลงแล้วนะ 3 เพลงแล้วนะครับ ใครอยากให้อีกคนหนึ่ง reaction เพลงไหน พิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมารอ reaction เพลงต่อไปจากทุกคนแล้วกันที่ขอเข้ามานะครับ ก่อนจะไปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนี่เลยนะครับ ทั้งทุกช่องทาง TikTok IG เพจได้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้นะ สวัสดีครับ